อุ้ย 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 โอ้ย ไถล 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 ไม่ได้เล่นหลายวัน เอา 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 อีพ่อบ่มีเวลา เอา เอากลางคืนเลย เอา เอา อุ้ย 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 เอา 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 วิ่งชนอย่างเดียว เอา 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 ชนอย่างเดียวเลยเขาอะ ไป ไป ว้า ว้า เอา หมุน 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 หมุนชน เอา เอา จะให้ดูอะไรเนี่ยฮะ พูดอะ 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 เอา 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 จะอยากเล่นกับเขา พี่สิงโตก็อยากเล่นด้วย เอา เอา เว้ย เอ้ย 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 คึกคัก คึกคัก คึกหลาย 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 ไม่ได้เล่นหลายวัน เว้ย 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 โอ้ย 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 คึกคัก คึกแน่ พ่อยุ่งวุ่นวายอยู่กับวัว 2 วัน 3 วันแล้ว บ่มีเวลาเลย พู้นล่ะ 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 เอ้ย หมุน หมุน ไป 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 ท่าอะไรปีโป้ โอ้โห เล่นรุนแรงนะเราอะ เล่นแต่แรงๆ พี่สิงโตเขาบ่เอาด้วยนะ แรงๆ อะ เอา เอา โอ้ย จักท่าอีหยังแน่ ตีลังกาเขาอะ ไป ไป ว้า ไป ไป เอา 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 หมุนกลับอีกแล้ว โอ้ย อีพ่อข่อย คึกคัก คึกเป็นตาหน่าย คึกเป็นตาหน่าย เฮ้ยน่ะ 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 เอา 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 ได้แมงจีซอนสิล่ะ แมงจีซอนเยอะเลย ฝนตกแมงจีซอนออก เอา หมุนกลับอีกละ มา ไป บ่ต้องไปจับมันดอกแมงจีซอนน่ะ มา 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 บ่ต้องหาแล้ว ฮะ ทางนี้ สิงโต มาเอา มาเอา อ๋อ เห็นแมงจีซอน แมงกะชอน เล่นไฟ พู้นล่ะ พู้นล่ะ โอ้ ลายนั่นก็ได้หมุนอย่างเดียว หาอีหยังล่ะเพิ่น ฮะ หาอีหยัง หมุนหาอย่างเดียว เอา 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 สิงโต ตัว อุ้ย ใครมาเนี่ย พี่บ่าวมา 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 ว่าล่ะ โอ้ยเนาะ อย่ามันคึกคัก นั่นแหละ พี่สิงโต พี่เสือมาอีกแล้ว เอาลายนั่นแหละ เอา ไป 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 ไปดีกว่า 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 เร็ว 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 ไป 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 ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี ฮะ ไปทางไหนดีวะเนี่ย เอา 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 พ่อข่อย ไปอย่างเดียว เอา ซ้ายขวาซ้ายไป ซ้ายขวาซ้าย เอา โอ้ เอามืดๆ อย่างเงี้ยเนาะ เอา เลาะไปถึงไหนวะเนี่ย ไปทางไหน มืดด้วยเนี่ย มันมืดด้วยเนี่ย มันมืดด้วยอีพ่อ นู่นแหละ พี่สิงโตไปแล้วน่ะ เอา เอา เจ้าก็จะไปดมอีหยัง มา ลุกขึ้น ดูแมงกะชอนเนี่ยเต็มเลยน่ะ เร็ว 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 เอา เลาะ อะเลาะ อะเลาะ มา ไป เร็ว เร็ว ไปเร็ว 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 พี่สิงโตไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเลยเด้อ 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 ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้ด้วย ก็จะได้เที่ยว 3 วันละ พ่อบ่มีเวลา ยุ่งกับน้องคำแพงกับน้องนำโชค บ่สบาย ป่วย อาการแย่เลย ให้หมอมาฉีดยาให้ 3 วันติดแล้วพี่น้อง ดูแลช่วงนี้หนักเลย นำโชคบ่ค่อยดี เป็นทั้งฝูงเลย แต่ว่าโชค น้องนำโชคเขาจะเป็นหนักกว่าคนอื่น แม่ๆ พี่ๆ เขาก็บ่ค่อยเท่าไหร่ ไปฉีดยา หมดค่ายาไปเยอะเลย พ่อไปลูก พ่อไป เดี๋ยวพาปีโป้เที่ยวเสร็จก่อน อีพ่อจะออกไปสวนอีกรอบ ไปนอนเฝ้านำโชคอยู่ที่สวนนั่นแหละ ไปเข้าบ้านลูก พอแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยวอีพ่อจะออกไปสวนแล้ว ไปดูน้องก่อน น้องก็บ่ค่อยดี ต้องเฝ้าระวังตลอดเลย แยกออกจากฝูง ขอบคุณมากๆ นะครับ